เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Pixel Piece นะครับ ตาม request ที่น้องคนหนึ่งขอมากับผมนะครับเขาบอกพี่ ช่วยผมฟาร์มเจ้าทะเลหน่อยอารมณ์ประมาณว่าฟาร์มไม่ไหวใช่ไหมฮะแล้ววันนี้เลยผมจะมาสอนวิธีโซโล่เจ้าทะเลแบบง่ายๆเลยนะครับนี่หลบไปหนึ่ง step สิ่งที่ต้องใช้ในการฟาร์มเจ้าทะเลมีแค่อย่างเดียว ดาบเท่านั้นเอง แล้วเจ้าทะเลตัวนี้ที่ผมเจอเป็นตัวที่ rare ที่สุดในเกมและโอกาสเจอยากที่สุดในเกมด้วย ตัวนี้ผม2วันแล้วไม่เจอมันเลยนะครับ เป็นเจ้าทะเลระดับสีฟ้าเนาะ ก็คือตัวที่ rare ที่สุดในเกม แล้วก็ของน่าจะดีที่สุดด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมมาอย่างแรกเลย จะเป็นในส่วนของ stat นะครับ ตัว stat เนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าอยากฟาร์มง่ายๆ ลง base เลยครับ base 550 ตันไปเลย แล้วก็เลือดเนี่ย 2,000 ก็พอแล้วนะครับ หรือจะน้อยกว่านี้ก็ได้ เพราะไม่ค่อยโดนตีอยู่แล้วฮะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Pixel Foot อันนี้แล้วแต่ใครจะใช้ Foot Up ก็ได้นะครับ แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน แต่ถ้าให้ผมมองว่าอะไรฟาร์มเร็วสุดก็คงจะเป็นดาบ แล้วก็ง่ายสุดไม่มีอะไรเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ ดาบที่ผมจะใช้ฟาร์มเป็นดาบอาลอง เอางี้ดาบเนี้ยหายากไป ผมจะเอาดาบที่ทุกคนมีได้นะครับ ในการฟาร์มเจ้าทะเล ผมจะใช้เป็นตัว Shark Katana ดาบนี้มี drop ในเกาะอาลอง แล้วก็มีให้ซื้อในเกาะอาลองนะครับสำหรับใครที่ไม่ drop ก็ซื้อแค่นั้นเอง อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันเนาะ ไป นี่เลยปึ๊บโดดเข้าไปใกล้ สิ่งที่คุณต้องทำถ้ามี skill ก็ spam skill ไปก่อนเลยปึ๊บ1 X แล้วก็ตามด้วย C นี่ C เราค้างได้เลย ปู เห็นไหมนี่เลือดบอส 15,000นะ เป็นตัวที่เลือดเยอะสุดในเกมด้วยนะตัวนี้ นี่ฮะแป๊บเดียวเอง แล้วก็หลบนิดนึง รอให้ skill หมดปุ๊บวิ่งเข้าไป โอ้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  อันนี้จะน่ารำคาญนิดนึงนะฮะ โอ้ยเนี่ยเห็นไหมถ้าเราโดนสักทีหนึ่งมันจะ ตั้งตัวยากอ่ะปุ๊บอ่ะวิธีตีโอ้ยขอตีได้ไหมล่ะ <laughs> อ่ะฮะวิธีตีหยิบดาบของคุณขึ้นมานะครับ กดตีแล้วกด spacebar ครับ กด spacebar ค้างไว้เลย ตัวละครเราจะไต่ขึ้นตัวเจ้าทะเลไปเรื่อยๆครับ เป็นไง ง่ายไหม แล้วก็ฟันต่อ skill นิดนึง ลงมาฟันใหม่ นี่เลย นี่เลย แค่นี้เลย นี่ฮะ มีแค่ดาบเริ่มต้นกับ stack ดาบตันพอแล้ว แล้วเราก็ dash เข้ามาใหม่ปุ๊บแล้วผมก็ตีใหม่ แค่นี้เอง นะฮะ คือมันง่ายซะยิ่งกว่าง่ายอีก คือพี่อยากช่วยน้องฟาร์มนะ อยากพาไปเล่นแต่คือ <laughs> ไม่ว่างเลยจริงต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่ะวันนี้ก็มาสอนฟาร์มแบบง่ายๆเนี่ย นี่แค่นี้เลย มีแค่ฟันเสร็จ skill กลางอากาศปุ๊บ dash ลงมาตีใหม่ แล้วก็กด spacebar ค้าง ถ้าในโทรศัพท์ก็ปุ่มกระโดดเนาะ กดแล้วตัวเรามันจะไต่ขึ้นไปบนตัวเจ้าทะเลเอง จบแล้ว จบแล้วแค่นี้เลย เจ้าทะเลระดับยากสุด นะครับแค่นั้นจบ ง่ายๆเนาะก็เอาไปลองทำกันดูอันนี้ผมเป็นดาบที่ใครก็มีได้ stat ที่ใครก็อัพได้แถมเลือดก็ไม่ได้ต้องใช้เยอะใช้แค่ 2,000 ซึ่งบอสตีผมไม่เกิน 2,000 เลยไม่เกิน 200 เลยเท่าที่เห็นมาคือเลือดผมลดไม่เกิน 2-3% เลยของ Max HP นะครับง่ายๆแค่นี้ฮะแล้วก็ อันนี้เป็นความลับที่ผมไปรู้มาใหม่ไม่ใช่ความลับหรอกแอดมินเขาประกาศแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ฟาร์มเจ้าทะเลตอนนี้ผมมีข่าวดีฮะ อนาคตเจ้าทะเลจากเลือดหมื่น จากเลือด 10,000 15,000 12,000นะครับจะปรับเป็น 100,000 120,000นะครับ ข่าวดีไหมรีบฟาร์มกันนะฮะเร็วหน่อยก็ดีแต่ว่าในกรณีนี้เลือดเยอะก็จริงของ drop ก็จะมากขึ้นตามนะครับในส่วนของตัวของ drop เนี่ยรู้สึกจะ drop เขี้ยวเพิ่มขึ้นถึง20ชิ้นเลยจากแบบว่าตีกันได้2ชิ้น5ชิ้น7ชิ้นใช่ไหมก็อาจจะเพิ่มเป็นได้ทีละ10ถึง20ชิ้นถึง25ชิ้นอันนี้ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าตรงเนี้ยทางแอดมินเขาประกาศมาว่าไม่แน่ใจว่าอัปเดตตัวนี้จะโอเคไหมถ้าเกิดอัพตัวนี้มาแล้วแล้วไม่โอเคก็อาจจะมีการ rework หรือปรับอีกนะครับอ่ะวันนี้ก็ เอาข้อมูลมาฝากกันประมาณนี้ก็แล้วกัน นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับขอมาจัดให้เลยนะครับขอวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูแน่นอนเนาะโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บายจ้า